อยากพูดจีนได้แม้ไม่เคยเรียน ฟังทางนี้ หนังสือถามจีนตอบจีนหมวดชีวิตประจำวัน ให้คนไม่มีพื้นฐานก็ถามตอบเป็นภาษาจีนได้ทันที หนังสือสีสวยการ์ตูนประกอบน่ารัก ใช้งานง่ายมาก แบ่งตามหมวดหมู่ จัดเรียงประโยคเป็นคำถาม พร้อมคำตอบมาด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะอ่านยาก มีทั้งประโยคตัวจีน พินอิน ไทยคาราโอเกะ และคำแปลให้พร้อม อัดแน่นจุกๆกว่า ห้าร้อยสี่สิบ ประโยค แถมยังมีแทรกคำศัพท์ให้เปลี่ยนประโยคได้ตามใจ แล้วมีศัพท์เสริมแบบนี้มันดียังไงนะหรอ ก็สมมติถ้าไปสั่งชานมที่จีนแล้วอยากเปลี่ยนระดับความหวาน ไม่ว่าจะสั่งให้ไม่หวานเลย หวานนิดหน่อย หวานปานกลาง หวานมากหน่อย หรือหวานแบบร้อยไปเลย แค่มีเล่มถามจีนตอบจีน ก็ปรับประโยคตอบได้หมด สะดวกสุดๆไปเลยนะเนี่ย นอกจากนี้ยังมีไฟล์เสียงจาก Native Speaker สอนฝึกพูดให้สำเนียงเป๊ะ พูดแล้วไม่เขินแน่นอน จะพูดหรือจะพิมพ์แชทก็รอดหมด มี How to ตั้งค่าแป้นพิมพ์ด้วยนะ มีแบบฝึกหัดไว้ทบทวน ไม่ต้องกลัวพลาด เสริมเกร็ดความรู้วัฒนธรรมจีนที่ควรรู้ ไปเที่ยวจะได้ไม่โป๊ะ พูดจีนได้ทันใจ ถามตอบได้แม้ไม่เคยเรียน พกเล่มนี้ไว้ยังไงก็รอด หนังสือถามจีนตอบจีน หมวดชีวิตประจำวัน รับส่วนลดพิเศษเมื่อซื้อผ่านเว็บไซต์ Open Durian Store คลิกเลย